โอ้ยจ้าทำไมพวกชาวโลกถึงยึดติดกับการทำให้ฉันเป็นบ้านหลังใหม่กันนักหนาฮะ
เอ่อ เราไม่พูดเรื่องนี้กันได้ไหม
พวกนายไม่เคยยอมคุยเรื่องนี้เลยสักครั้งนะ
ก็ได้พวก นายเอาจริงใช่ไหม ชาวโลกของฉันอยากเปลี่ยนนายเป็นบ้าน
มันหมายความว่ายังไงเหรอ
พวกนั้นบางคนคิดว่าดาวอังคารคืออนาคต เรามีอะไรคล้ายๆกัน แรงโน้มถ่วงน้ำในรูปแบบอื่นและชั้นบรรยากาศ ถึงแม้พวกเขาจะหายใจไม่ได้ด้วยซ้ำ
ฮ่าอ๋อฉันเก็ตละพวกเขาออกจะน่ารำคาญนิดหน่อยแต่ว่าถ้าฉันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คงไม่ว่ากันละนะ
ถ้านายดีที่สุดจริงหนุ่มนักบินตรงนั้นคงไม่ต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบปิดเพื่ออยู่บนตัวนายหรอก อุณหภูมิก็หนาวเย็นอากาศเป็นพิษ ตัวนายไม่เอื้ออำนวยต่อการเลี้ยงสัตว์หรือปลูกพืช พวกนั้นคิดจะเปลี่ยนพื้นผิวนายด้วยซ้ำแต่ใช่ มันคงไม่เกิดเร็วๆนี้แน่
ฉันไม่เข้าใจอ่ะพวกเขาไม่อยู่บนนายต่อละถ้าอย่างนั้น
ฮ่ายคงเพราะการฝันถึงนายมันคงจะง่ายกว่าการแก้ไขสิ่งที่พวกเขาทำกับฉัน
อ่าจริงด้วยนี่พวกฉันขอโทษนะเข้าใจเลยอะเอ่มนายอยากจะเล่นไพ่ต่อไหม
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร